สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวสารแบบสั้นๆที่น่าสนใจกันในเวลา 18 นาฬิกาในช่วงข่าวสั้นยันเย็นครับ
Time, the revolution of our planet around a star.
ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงข่าวสั้นยันเย็นในคลิปนี้ จะมาพูดถึง Xiaomi ครับ ล่าสุดได้มีการเปิดตัว Mi Watch Revolve นะครับ สมาร์ทวอทช์สายสปอร์ตพร้อมฟีเจอร์ครบครัน แบตเตอรี่ใช้งานได้มากถึง 2 สัปดาห์เลยทีเดียวครับ ภายในงาน Smart Living Event 2021 ที่ Xiaomi จัดขึ้นเพื่อที่จะเปิดตัวสินค้าล้ำๆหลายๆชิ้นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหลอดไฟอัจฉริยะรุ่นใหม่ลำโพงอัจฉริยะ และก็ที่กดสบู่ล้างมืออัจฉริยะ ไปจนถึงอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆ แล้วก็มาถึงเจ้าตัวนี้แหละก็คือ Mi Watch Revolve มาเปิดตัวในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โดย Smart Watch ดังกล่าวเหมาะสุดๆเลยสำหรับผู้ใช้งานสายสปอร์ตและสายสุขภาพ โดยฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวครับ โดยจุดเด่นของตัว Mi Watch Revolve ที่มาพร้อมกับหน้าปัดขนาด 46 มิลลิเมตร ใช้หน้าจอแบบ AMOLED ขนาด 1.39 นิ้ว ความสว่างได้สูงสุดถึง 450 นิต และครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass 3 มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์การวัดอัตราการเต้นของหัวใจ ที่จะเข้ามาทำงานร่วมกับ Fitbit Motion Algorithm ในการอ่านแล้วก็เก็บข้อมูลสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับความเครียด V02 Max รวมถึงพลังงานของร่างกาย พร้อมกับโหมดการออกกำลังกายถึง 10 แบบ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง วิ่งบนลู่ ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำในสระ แล้วก็การออกกำลังกายด้านอื่นๆนะครับ Mi Watch Revolve รองรับการใช้งานกับโทรศัพท์มือถือ Android และ iOS ผ่านการเชื่อมต่อ Bluetooth 5.0 กันน้ำได้ถึงระดับ 5 ATM ครับ ก็คือใส่ว่ายน้ำได้ แบตเตอรี่ขนาด 420 มิลลิแอมป์ที่ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 2 สัปดาห์ ถ้ามีการเปิด GPS ก็จะลดลงมาใช้งานได้แค่ 20 ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนฟีเจอร์อื่นๆ ก็จะมีทั้งในเรื่องของการโชว์การเตือน เมื่อมีข้อความเข้าบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็จะมีการเตือนด้วยนาฬิกาด้วย โชว์ข้อมูลสภาพอากาศตั้งแต่การปลุก รวมถึงมีการบังคับแอปพลิเคชันเล่นเพลงได้ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับหน้าปัดให้เลือกได้ถึง 100 แบบเลยทีเดียว ให้เปลี่ยนการใช้งานได้แบบไม่ซ้ำ Mi Watch Revolve จะเปิดราคาในประเทศอินเดียเป็นที่แรกนะครับ ในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 9,999 รูปีอินเดีย หรือประมาณ 4,290 บาท ส่วนประเทศอื่นๆนั้นจะมีโอกาสได้สัมผัสเจ้าตัวนาฬิการุ่นนี้หรือเปล่า ยังไงต้องรออัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่แหละครับคือข่าวสารสั้นๆที่น่าสนใจที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ในช่วงข่าวสั้นยันเย็นครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วครั้นี้ของเราต่อไปช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย